สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวอาหารแมวนะคะ ก็สั่งมา 15 กิโลกรัมนะคะ ก็อาหารแมวตัวนี้นะคะ ไม่มีจำหน่ายตามท้องตลาดหรือว่าร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ ก็ต้องสั่งในออนไลน์หรือว่า Shopee นะคะ ออนไลน์ก็หมายถึงว่าในเพจ Facebook นะคะ มี แล้วก็ใน Shopee เท่านั้นนะคะ แต่ตามห้างหรือว่าท้องตลาดทั่วๆไปไม่มีนะคะ อาหารแมวตัวนี้นะคะ 1 ถุงก็จะบรรจุ 1.5 กิโลกรัมนะคะ ก็เป็นอาหารแมวเกรดพรีเมียมนะคะ ก็ทำจากเนื้อปลาทูน่าแท้ๆเลยนะคะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่นะคะ 1 ถุงก็ใหญ่พอสมควรนะ ก็ 1 ถุงก็ 1.5 กิโลกรัมนะคะ ก็ 1 ถุงก็ราคาประมาณ 268 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็หาซื้อได้ที่เพจ Facebook เขาเลยนะ อาหารแมวยี่ห้อเพเทเรียนะคะ ก็ไม่มีขายตามร้านตลาดทั่วไปนะคะ ก็ตัวนี้นะคะให้กินมาได้ 6 เดือนแล้วเนาะ เพราะว่าให้กินตั้งแต่น้องอายุ 3 เดือนแล้ว ตอนนี้น้อง 8 เดือนแล้วนะคะ นี่ให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ ยี่ห้อเพเทเรียนะคะ PE นะคะ นี่ THE แล้วก็ RIA นะ เพเทเรียนะคะ นี่นะ ยี่ห้อนี้นะ ไม่มีในตลาดอะไรไม่มีนะ ถ้ามีก็แสดงว่าของปลอมนะ ถ้าอยากได้ของแท้ก็ต้องซื้อสั่งในเพจ Facebook เขาเลยนะคะ สั่งมา 15 โลค่ะ ก็จะได้คุ้มนานๆเนาะ เลี้ยงแมว 3 ตัวค่ะ ใครที่มีแมวเยอะกว่านั้นก็สามารถซื้อแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครมีแมวหนึ่งตัวก็สั่ง สามารถสั่งน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้สั่งมา 15 โล เพราะว่าขี้เกียจสั่งบ่อยนะคะ <laughs> ก็อาหารแมวตัวนี้นะคะ เป็นอาหารแมวสูตรลูกแมวนะคะ ก็คือกินได้ตั้งแต่ 3 เดือนถึง 12 เดือนเลย หรือว่า 3 เดือนถึง 1 ปีนะคะ แต่ถ้าหลังจากน้องแมวโตเต็มวัยแล้วนะคะ ก็ให้กินอีกสูตรหนึ่งได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่ากินสูตรนี้ไปตลอดนะ ไม่ใช่นะคะ ต้องเปลี่ยนสูตรนะคะ แต่ถ้าน้องแมวอายุมากกว่า หรือว่าแมวสูงอายุเนี่ยก็ต้องกินอีกสูตรหนึ่งเช่นกันนะคะ ของเขามันจะมี3สูตรช่วงวัยเลยนะคะ เป็นสูตรลูกแมว1แล้วก็แมวโต1ปีถึง10ปี แล้วก็ลูกแมวสูตรลูกแมวไม่ใช่ค่ะ สูตรแมวสูงอายุ7ปีขึ้นไปเนาะ เขาก็จะมี3ช่วงวัยเนาะแบรนด์นี้เลยแบรนด์เพทเลียนี่เลยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถหาสั่งได้ที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะคะ มีจำหน่ายนะคะ แต่ถ้าตามเซเว่นหรือว่าห้างสรรพสินค้า หรือตลาดทั่วๆไปเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ก็อาหารตัวนี้นะคะเป็นของนำเข้าเนาะ เป็นแบรนด์คนไทย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นของนำเข้านำมาประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็ลองไปสอบถามแอดมินดูเนาะในเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าเพทเลียนะคะ เป็นอาหารแมวเกรดพรีเมียมนะคะ ดีต่อสุขภาพน้องแมวไม่เค็มนะคะ ไม่ใส่เกลือแน่นอนค่ะอันนี้เขาบอกมานะคะ เค็มมาในนี้นะคะสรรพคุณก็ลองไปหาค้นดูนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ไม่มีเวลานะ เพราะว่างานเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมารีวิว หรือว่าไม่ค่อยได้ลง YouTube สักเท่าไหร่นะก็นี่นะคะ1ลังนะคะก็15กิโลเนาะสั่งมาให้ลูกๆนะคะ มีอยู่3ตัวนะ ก็ลองไปสอบถามดูนะคะ ก็อันนี้นะคะสูตรที่สั่งมาเป็นสูตรลูกแมวเนาะตอนนี้น้องแมวที่เลี้ยงอยู่8เดือนค่ะ ยังกินได้อยู่นะ จนยัน1ปีเลยแต่ถ้า1ปีไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนสูตรนะคะ